ทุกคนเตรียมแอร์ต้อนรับหน้าร้อนนี้หรือยังจ๊ะ พี่นุชมีของดีมาแนะนำ มันคือน้ำยาโฟมล้างแอร์ล้างง่ายๆด้วยตัวเอง ตัวนี้เป็นตัวดังสลากเป็นภาษาไทยนะคะ มีวิธีใช้ชัดเจนทำง่ายๆด้วยตัวเองไม่ง้อช่าง ประหยัดเงินมากเลย พี่นุชจะแนะนำวิธีใช้นะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็มาประกอบขวดโฟมกันก่อนนะคะ เปิดฝาออกมาดึงสลักข้างบนออกแล้วก็เสียบหลอดเข้าไปแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เปิดแอร์ของเราขึ้นมานะคะ แล้วก็ถอดตัวฟิลเตอร์ออกนะคะ หลังจากนั้นก็เขย่าขวดโฟมขวดนี้ให้เป็นโฟมนะคะ แล้วก็ฉีดไปที่แผงแอร์นะคะ สังเกตดูที่แผงรังผึ้งตรงนี้นะคะ เห็นไหมจะมีฝุ่นอยู่เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวดูพอล้างเสร็จแล้วนะ ฝุ่นพวกนี้จะหายวับไปกับตาเลยนะคะ ฉีดให้ทั่วแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตัวโฟมเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนกลายเป็นน้ำแล้วก็ไหลไปตามท่อแอร์เอง เราไม่ต้องฉีดน้ำล้างนะคะ ส่วนตัวฟิลเตอร์เนี่ยเราก็ไปล้างเอาฝุ่นออกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็มาฉีดสเปรย์โฟมของเราเพื่อช่วยกำจัดพวกเชื้อแบคทีเรียไรฝุ่นอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมสะอาดให้กับตัวฟิลเตอร์ด้วยนะคะ นี่หลังจากที่ผ่านไป 30 นาทีผ่านไปไวมากพอตัดคลิปเห็นไหมคะตัวแผงฟิลเตอร์เงาวับเลยแล้วก็เนี่ยตัวโฟมกลายเป็นน้ำหมดแล้วนี่ดูแผงรังผึ้งเห็นไหมคะเมื่อกี้ยังมีแบบขี้ฝุ่นเต็มเลยตอนนี้กลายเป็นดำขลับเงาสวยเลยนะคะหลังจากที่เราประกอบนะคะแอร์กลับเข้าเหมือนเดิมแล้วก็เปิดแอร์ได้ตามปกติเลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้แอร์ที่เย็นฉ่ำสดชื่น ปลอดภัยปลอดฝุ่น แถมยังประหยัดไฟประหยัดค่าช่างล้างแอร์ด้วย กลิ่นหอมสดชื่นของลาเวนเดอร์นะคะ เปลี่ยนกลิ่นอับเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์เนาะช่วยกำจัดแบคทีเรียและก็ไรฝุ่นต่างๆ ที่สำคัญประหยัดค่าไฟด้วย แถมยังมีโปรโมชั่นจากปกติขวดละ 200 บาท ตอนนี้เอาไปเลย 3 ขวดในราคา 200 บาทเท่าเดิมจ้า ใครอยากได้นะคะ เอาไปลองใช้ดูเลยใช้ดีจริงๆ แล้วจะติดใจพี่นุชใช้มาตลอดหน้าร้อนประหยัดค่าไฟแล้วก็ค่าช่างไปได้มากเลยทีเดียวนะคะ รีบกดที่ตะกร้าซ้ายมือนี้เลยพี่นุชจัดมาให้แล้วนะคะ กดสั่งซื้อได้เลยใครที่ดูจาก TikTok นะคะ แต่ถ้าใครดูจากเฟซกดที่ลิงก์ที่พี่นุชแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ ราคาดีรีบๆเลย